กลับมาช่วงที่สองของรายการสืบสวนความจริง คุณผู้ชมครับ ปัญหาการเรียกรับแป๊ะเจี๊ยะเป็นปัญหาระดับชาติจริงๆ แม้ที่ผ่านมาจะมีการจับกุมต่อเนื่อง แต่ก็ยังไม่มีความเข็ดหลาบ ล่าสุดมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกแล้ว ที่โรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น ที่มีการเรียกรับเงินจากผู้ปกครองนักเรียนจำนวน หนึ่งหมื่น บาท แลกกับการย้ายโรงเรียน แต่สุดท้ายถูกซ้อนแผนจับกุมได้คาโต๊ะทำงาน ไปติดตามปฏิบัติการนี้กับทีมข่าวสืบสวนความจริงครับ
นี่คือปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ปปช.วางแผนบุกเข้าไปรวบรองผู้อำนวยการโรงเรียนดังใจกลางเมืองขอนแก่นถึงห้องทำงานพบของกลางเป็นเงินสดจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทที่ผู้ปกครองนำมาจ่ายเป็นเงินแป๊ะเจี๊ยะค่าย้ายนักเรียนระหว่างปีการศึกษา ในห้องทำงานพบสมุดบันทึกนักเรียนย้ายเข้ากว่า เจ็ดสิบ คนจึงรวบรวมเป็นหลักฐานนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองขอนแก่นก่อนจะได้รับการประกันตัวออกมาเหตุการณ์นี้สร้างความตกอกตกใจให้กับผู้บังคับบัญชาทุกระดับเป็นอย่างมากไม่คิดว่าจะมีการบุกเข้าไปรวบถึงห้องทำงาน จุดเริ่มต้นของการจับกุมครั้งนี้มาจากผู้ปกครองรายหนึ่งร้องเรียนในระบบติดตามตรวจสอบการทุจริตและแจ้งเบาะแสของเว็บไซต์สำนักงานปปช.เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาจากนั้นวันที่ ยี่สิบห้า ได้เข้าพบนายธีรัตน์บางเพชรรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดขอนแก่น นำเรื่องที่ตนเองถูกเรียกรับเงินจากผู้บริหารโรงเรียนดังจังหวัดขอนแก่นก่อนจะร่วมกันวางแผนจับกุมในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา ผู้ปกครองรายนี้บอกว่าลูกชายต้องการย้ายโรงเรียนสุดท้ายจึงเลือกโรงเรียนนี้และได้โทรไปถามฝ่ายอำนวยการทราบว่าสามารถเข้าไปสมัครได้ทุกวันกระทั่งวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนจึงเข้าไปสมัครพร้อมลูกชายโรงเรียนได้ให้ทดสอบการเรียนพื้นฐานเพื่อวัดเกณฑ์ความรู้ก่อนเชิญเข้าไปพบรองผู้อำนวยการคนดังกล่าวและสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนั่นคือการเรียกรับเงินแบบซึ่งซึ่งหน้า
วันที่ยี่สิบสี่ ผมก็ไปเขียนใบสมัครช่วง ก่อนเที่ยงนะครับ คุณครูเขาเลยแจ้งว่าเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงเสร็จค่อยเข้ามา ทำการทดสอบ เล็กๆน้อยๆช่วงบ่ายนะครับ กินข้าวเสร็จก็เข้ามา พบกับคุณครูที่ทำการทดสอบ เขาก็เอากระดาษมาให้ลูกผมอ่านคล้ายๆนิทานเรื่องหนึ่ง พออ่านจบปุ๊บ คุณครูก็ให้เขียนตามคำบอก ยี่สิบคำลูกผมได้ ยี่สิบได้สิบเจ็ดเต็มยี่สิบ ทีเนี้ยเขาก็เอา ผลการทดสอบเนี้ย รวมกับใบสมัครเนี่ย เป็นแฟ้มเข้าไปให้กับ ทาง ผู้ต้องหา แล้วเขาก็เชิญ พวกผมเนี่ยเข้าไปใน ห้องส่วนตัวของผู้ต้องหาครับ ทีนี้ผู้ต้องหาก็ บอกว่าอ่ะลูกคุณเนี่ย ปกติผมมีค่าใช้จ่ายเนี่ยสองหมื่นนะ แต่ลูกคุณอ่านออกเขียนได้อยู่ผมเอา หมื่นเดียว
ผู้ปกครองรายนี้เล่าว่ารองผู้อำนวยการคนนี้บอกว่าต้องจ่ายเป็นเงินสดเท่านั้น ตนเองไม่มีจึงขอจ่ายเป็นวันหลังครุ่นคิดอยู่นานจึงตัดสินใจร้องเรียนกับปปช.เพราะรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม จึงวางแผนล่อซื้อ วันนั้นนำเงินไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ออกอุบายเจรจากับรองผู้อำนวยการ ก่อนส่งสัญญาณให้เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปรวบทันที
ตัวผมไม่ได้ตัดสินใจจะวางเงินสดให้เขานะครับก็คือตอนนั้นน่ะ ผมแจ้งกับทาง เจ้าพนักงานเรียบร้อยแล้วที่จะทำการเข้าจับกุมแล้ว ก็เลยวางแผนเข้าจับกุม วันนั้นผมก็ นำเงินสดไปเนี่ย หมื่นห้าพันเพราะผมเตรียมไปเผื่อ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของพฤติกรรม ตั้งแต่สืบสวนหรือเข้าจับกุมผมจะไม่ไม่เอ่ยถึงครับ ผมก็ไปถามเขาว่า ลูกผมคนเดียว หมื่นหนึ่งใช่ไหมครับ เขาก็บอกใช่อ่าผมก็เลยถามต่อไปว่า ทีเนี้ยมีญาติกันอีกคนนึง อยากจะเข้าด้วยซึ่งเป็นพี่ของลูกผมนี่แหละ เดินทางมาเรียนด้วยกัน จะได้มาส่งพร้อมกัน กลับด้วยกัน ทางผู้ต้องหาก็เลยบอกว่า อ่าสองคนใช่ไหม ยังไม่ต้องสอบยังไม่ต้องเห็นหน้ายังไม่ต้องรู้จักชื่อยังไม่เห็นใบเกรดอะไรเลย เขาเรียกหมื่นห้า ผมก็เลยแจ้งเขาไปว่าถ้างั้นเดี๋ยวผมขอปรึกษาผู้ปกครองของน้องก่อนนะ ว่าจะเข้าพร้อมกันไหมจะได้มามอบตัวพร้อมกัน
สองคนหมื่นห้า
สองคนหมื่นห้าครับจากลูกผมที่ว่าสอบผ่านหนึ่งหมื่น อ่าพอมีญาติเข้ามาเนี่ย ยังไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยบอกหมื่นห้าแล้วสองคนหมื่นห้าผมก็เลยออกมา แล้วก็โทรแจ้งกับทางเจ้าพนักงานว่าเนี่ยกำลังจะมีการ จ่ายเงินกันแล้วนะครับ ผมก็กลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งเจ้าพนักงานเขาประจำจุดเรียบร้อยแล้ว ผมก็เดินเข้าไปพร้อมกับ เ, เอาเงินเนี่ยออกมานับให้มันครบตามจำนวนที่เขาเรียกแล้วผมก็วางไว้ที่โต๊ะ เจ้าพนักงานก็เข้ามาเห็นจังหวะที่ผมจ่ายเงินให้เขาพอดี
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความไม่สบายใจให้กับผู้บังคับบัญชาตั้งแต่ระดับกระทรวงไปจนถึงระดับเขต เพราะปัญหาการเรียกรับแป๊ะเจี๊ยะในจังหวัดขอนแก่น ปรากฏตามข่าวให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง แม้ในทางคดีอาญารองผู้อำนวยการคนนี้จะได้รับการประกันตัว แต่ในทางวินัยก็จะต้องถูกสอบสวนควบคู่กันไปด้วย ขณะนี้รองผู้อำนวยการโรงเรียนดังขอนแก่นถูกสั่งพักราชการโดยไม่มีกำหนดนะครับ พร้อมกับมีการตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง ขณะที่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่งยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมว่าไปตามพยานหลักฐาน ยอมรับว่าที่ผ่านมามีการกำชับไปยังโรงเรียนในสังกัด ห้ามมีการรับแป๊ะเจี๊ยะโดยเด็ดขาด หลังทราบเรื่องดังกล่าวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่งได้ตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงลงพื้นที่ตรวจสอบรายละเอียดและประสานปปช.ขอเอกสารหลักฐานพบว่ามีมูลความผิดจริงตามที่ปปช.แจ้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงมีความเห็นว่ากรณีดังกล่าวมีมูลตามหลักฐานเชื่อได้ว่าผู้ถูกกล่าวหากระทำความผิดวินัยร้ายแรงและในวันเดียวกันทางต้นสังกัดได้มีการออกคำสั่งพักราชการทันที
ผมก็ได้ตั้งคณะกรรมการ สืบสวนข้อเท็จจริงขึ้นทันที และในวันเดียวกันนั้นก็ได้มีคำสั่งนะครับให้ รองผู้อำนวยการให้ผู้ถูกกล่าวหานะฮะให้ผู้ถูกกล่าวหาเข้ามาประจำที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในวันที่สามสิบเลยนะครับ แล้วก็ให้คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงนี่ เร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับแล้วก็ ในวันที่หนึ่งนะครับในวันที่หนึ่งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงก็ได้ดำเนินการแล้วก็ได้รายงานผล ให้รับทราบนะครับว่าจากการ สืบสวนนะครับจากการสืบสวนก็พบว่า ผู้กล่าวหาเนี่ยมีมูลกระทำผิด วินัยร้ายแรงนะครับตามกระบวนการของปปช.นะครับ ทันทีที่ได้รับรายงานตัวนั้นผมก็ได้มีคำสั่ง ให้ รองผู้ในการให้ผู้ถูกกล่าวหานะครับได้ พักราชการนะครับซึ่งมีคำสั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อารยันแสงนิกุลผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่งยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องส่วนบุคคลและเป็นสิ่งที่ควบคุมได้ยากที่ผ่านมามีการกำชับโรงเรียนในสังกัดหนึ่งร้อยห้าสิบโรงเรียนให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบของกระทรวงอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะการรับบริจาคต้องมีใบเสร็จรับเงินและระบุจุดประสงค์ที่ชัดเจนเพื่อปิดช่องโหว่การเรียกรับแป๊ะเจี๊ยะที่อาจจะเกิดขึ้น
ค่าใช้จ่ายในการเข้าเรียนนี่มีระเบียบ ที่ชัดเจนของกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้วนะครับตัวนี้ การดำเนินการอย่างไรเนี่ยคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงก็จะไปค้นหาข้อมูลอีกรอบหนึ่งครับแต่ว่าระเบียบว่าด้วยการ เด็กเข้าเรียนแล้วก็ย้ายเด็กเข้าเรียนจะมีชัดเจนอยู่แล้วซึ่งผมได้แจ้งให้กับโรงเรียนได้ดำเนินการตามระเบียบขั้นตอนอยู่แล้วครับ
ขณะที่การไต่สวนของปปช.ขณะนี้รอสำนวนการสอบสวนของตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นจะส่งให้ปปช.ดำเนินการต่อภายในสามสิบวันเพราะเป็นความผิดของเจ้าหน้าที่รัฐต้องตรวจสอบให้รอบด้านทุกมิติโดยเฉพาะหลักฐานที่พบซึ่งเป็นสมุดบันทึกที่ยึดได้ขณะเข้าจับกุม อีกหนึ่งข้อพิรุธที่ปปช.ตรวจพบคือยอดเงินในสมุดบันทึกไม่ตรงกันหากเป็นค่าธรรมเนียมการศึกษาราคาที่ต้องจ่ายต้องเท่ากันทั้งหมด
ตรงนี้เมื่อเราเข้าไปเนี่ย เราก็ ทราบมาเบื้องต้นว่ามันมี สมุดบัญชีที่บันทึก เกี่ยวกับ นักเรียนที่เข้า ย้ายเข้ามานะครับเราก็เลยดูขอดูบันทึก ที่อยู่ในห้อง นะครับแล้วก็ ตรวจสอบดู เอกสาร ปรากฏว่ามีรายชื่อนักเรียนแต่ละชั้นปีเนี่ยที่ย้ายเข้ามาป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก ก็เลยสอบถามเขาว่ารายชื่อตรงเนี้ย เป็นรายชื่อเด็กที่ย้ายเข้ามาใช่ไหม เขาบอกว่าใช่ แล้วรายชื่อที่จดไว้นี่ เป็นรายชื่อที่ จ่ายเงินแล้วทั้งหมดใช่ไหมเขาก็บอกว่าใช่ ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็เลยถามว่าจำนวนที่เข้ามาจริงๆประมาณเท่าไหร่ เขาบอกเบื้องต้นก็ประมาณเจ็ดสิบเราดูจากยอด ที่เขา บันทึกไว้นะครับ มันก็มีตั้งแต่ ห้าพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ เขาจะบันทึกไว้ยอดจะไม่ตรงกัน นะครับ แต่พอจากการสอบถามว่าทำไมยอดไม่ตรงกันเนี่ยเขาก็บอกว่าบางอันเป็นเงินที่ ดึงออกมานะครับพูดง่ายว่าตัวเลขเนี่ยมันจะไม่ตรงกัน ขึ้นอยู่กับ จะคุยกับ ผู้ปกครองเขายังไง แล้วแต่ตกลงมันก็จะไม่เป็นแบบถ้าเป็นค่าธรรมเนียมเนี่ย มันจะต้องเป็น แบบเดียวกันทั้งหมด แต่นี่มันมีถึง สามสี่ ราคา บางคนก็ไม่ต้องจ่าย
อีกหนึ่งช่องโหว่ที่เอื้อต่อการเรียกรับแป๊ะเจี๊ยะคือระเบียบการสมัครที่ไม่ชัดเจนโดยเฉพาะระเบียบการโอนย้ายระหว่างภาคเรียนถ้าโรงเรียนไหนไม่ประกาศค่าธรรมเนียมหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆจะไม่มีใครรู้เลยว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
ในระเบียบเนี่ยมันจะเขียนว่ามีอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วถ้าโรงเรียนไหนไม่ประกาศในเรื่องค่าธรรมเนียมเนี่ย ก็จะไม่มีใครรู้เลยว่าจะต้องใช้จ่ายยังไง นะครับพอเข้ามาถึงเนี่ย พอประเมินเสร็จแล้วถึงจะได้รู้ค่าใช้จ่าย ว่า ต้องจ่ายเงินเพิ่มเติมนอกเหนือจาก ค่าเทอม
ปฏิเสธไม่ได้ว่าการจับกุมรองผู้อำนวยการโรงเรียนดังขอนแก่นเกิดขึ้นได้ส่วนหนึ่งมาจากการประสานงานระหว่างสสพรรคก้าวไกลกับปปชขอนแก่นหลังจากเป็นข่าวโด่งดังมีการเปิดช่องทาง Facebook ให้ประชาชนแจ้งเบาะแสแต่ก็ตกใจกับหลายคอมเมนต์ที่มองว่าการเรียกรับเงินแป๊ะเจี๊ยะให้ลูกหลานได้เข้าโรงเรียนดังโรงเรียนเด่นเป็นเรื่องปกติ
พอเราเราก็บอกว่าเนี่ยถ้า อย่างเคสแบบนี้เราอยากให้มันมีเป็นเคสตัวอย่างเป็นเคสเริ่มต้นที่ทำให้คนเห็นว่าการที่เปิดเผยหรือการที่ผู้ปกครองเขากล้าทำแบบนี้ครับมันต้องเป็นจุดเริ่มต้นทำให้สังคมมันเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ช่วยกันทำแบบนี้เพราะที่ผ่านมายังมีคนไปคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยก็ดีแล้วเนี่ยโรงเรียนก็ทำแบบนี้ก็ปกตินี่ดีเนี่ยถูกราคาแค่นี้เองแต่เห็นที่อื่นแพงกว่านี้ตั้งเยอะมันมีด้วยเหรอคือเราต้องจกใจกับอะไรก่อนว่ามันมีเรื่องแบบนี้หรือว่ามันถูกจัง
โดยอิทธิพลชนทราศิริ สสขอนแก่นเขตสองยินดีรับเรื่องร้องเรียนเพื่อนำไปสู่การผลักดันการแก้ปัญหาการศึกษาระดับประเทศและการที่ผู้ปกครองออกมาเปิดโปงการทุจริตแบบนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการปราบปรามคอร์รัปชัน แม้วันนี้รองผู้อำนวยการโรงเรียนดังกล่าวจะถูกแจ้งข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสี่เก้ารับหรือเรียกรับผลประโยชน์โดยมิชอบและมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบซึ่งปปช.เชื่อว่าการกระทำดังกล่าวไม่สามารถทำได้โดยลำพังซึ่งจะต้องมีการสืบสวนขยายผลต่อไป สุริยาปตทโยศูนย์ข่าวภาคอีสานเนชั่นทีวีรายงาน
กลับมาช่วงหน้าพลิกแฟ้มคดีทุจริตไปร่วมกันผ่าขุมทรัพย์บิ๊กโจ๊กภาคสามเจาะลึกสำนวนลับแชทไลน์ตกแต่งทรัพย์สินเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ